ณุโลกค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 11นาฬิกา50 นาทีเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่ง และปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าสัญญาณข้างหน้าจะดับลงค่ะ โปรดระมัดระวังขณะปิดของเหนือศีรษะ พร้อมทั้งตรวจเช็คสัมภาระของท่านให้ครบถ้วน Own safety, please remain your seat with your seatbelt fastened and switch off all electronic devices until the fasten seatbelt sign turn off. Open the window slowly and carefully.